ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มมีรายได้ แล้วมันมีรายได้ที่มันเยอะมากพอมากกว่างานประจำและคุณออกไปลุยมันเต็มที่เลยคุณออกไปลุยมันเต็มตัวเลยมันทำให้คุณเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง งานประจำทำเงินล้านที่ใครๆก็สามารถทำได้จริงการที่เราทำงานประจำเนี่ยคือเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะเราต้องมีรายได้ที่มันมั่นคงก่อนถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีความรู้ยังไม่มีประสบการณ์ยังมีเงินทุนยังมีอะไรต่างๆไม่มากพอการที่คุณออกไปทำธุรกิจของตัวเองมันจะเสี่ยงแต่ถ้าเกิดการที่คุณทำงานประจำอยู่เนี้ยคุณจะได้รายได้ที่มันตายตัวชัวร์ๆอยู่แล้วทุกเดือนคุณแค่ต้องแบ่งเวลาเจียดเวลาบางส่วนเอาไปฝึกฝนเอาไปเรียนรู้เอาไปพัฒนาและเอาไปเริ่มขายสินค้าหรือไปทำธุรกิจส่วนตัวบางอย่างบางครั้งบางคนอาจจะบอกว่าเวลาผมทำงานมันก็ตายตัวแล้วมันก็ตันแล้วมันมีอยู่2วิธีวิธีแรกถ้าเกิดคุณทำงานที่เป็นเกี่ยวกับงานด้านการขายเกี่ยวกับเซลล์หรือเกี่ยวกับอะไรต่างๆที่มันมีคอมมิชชั่นที่มันทำให้คุณได้รายได้มากกว่าเงินเดือนรายได้ของคุณขึ้นอยู่กับฝีมือขึ้นอยู่กับความสามารถขึ้นอยู่กับยอดขายของคุณถ้าเกิดอันเนี้ยได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาเพราะว่าคุณสามารถที่จะทำรายได้ได้ไม่มีขีดจำกัดอยู่แล้วอันที่สองก็คือถ้าเกิดคุณทำงานประจำที่มีเงินเดือนตายตัวและไม่ได้มีรายได้อื่นๆมีคอมมิชชั่นอื่นเพิ่มเติมถ้าเป็นข้อนี้แล้วก็ให้คุณแบ่งเวลาหลังเลิกงานลองไปหาสินค้าอะไรมาขายหรือลองหาอาชีพเสริมดูถ้าผมแนะนำที่ดีที่สุดเลยคือการไปเป็นตัวแทนเขาก่อนลองไปดูว่าตัวเองเหมาะกับสินค้าไหนตัวเองมีความรู้มีความเชี่ยวชาญในสินค้าไหนแล้วเก็บเกี่ยวสะสมประสบการณ์การที่คุณไปเป็นตัวแทนเขาก่อนเนี่ยมันทำให้คุณลงทุนได้แบบน้อยมากหรือคุณอาจจะไม่ต้องลงทุนเลยคือเป็นการเป็นตัวแทนแบบ dropship คุณไม่ต้องลงทุนเลยแค่คุณได้เรียนรู้ว่าโอเคสินค้าตัวนี้มันมีวิธีการขายแบบไหนเวลาที่เขาจัดอบรมหรือเขา training ทีมงานคุณก็เข้าไปอยู่กับเขาคุณก็เข้าไป training กับเขาเพื่อที่จะพัฒนาความคิดพัฒนานิสัยหรือได้เรียนรู้ว่าสินค้าตัวนี้มันจะมีวิธีการอย่างไรที่ทำให้มันขายได้แล้วเมื่อคุณเริ่มทำรายได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นวันใดวันหนึ่งถ้าเกิดคุณทำรายได้เยอะมากกว่า รายได้ประจำที่คุณทำได้โอเคอันนั้นคุณอาจจะตัดสินใจได้แล้วว่าคุณจะทำยังไงต่อจะเลือกทางใดทางหนึ่งหรือจะทำมันทั้งสองอันเลยแต่ถ้าเกิดผมแนะนำถ้าเกิดว่าคุณเริ่มมีรายได้ช่องทางหนึ่งที่มันหลักและมันมีรายได้ที่มันเยอะมากพอมากกว่างานประจำและคุณออกไปลุยมันเต็มที่เลยคุณออกไปลุยมันเต็มตัวเลยมันทำให้คุณเติบโตได้อย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นสรุปก็คือก่อนที่คุณจะเริ่มออกมาเป็นเจ้าของกิจการและทำธุรกิจของตัวเองการที่คุณทำงานประจำเนี่ยดีอยู่แล้วแต่ให้คุณเริ่มหาช่องทางและลองฝึกฝน วิธีการฝึกฝนพัฒนาตัวเองทำให้ตัวเองเก่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเกิดคุณเหมาะสมแล้วถึงเวลาที่พร้อมเมื่อไหร่คุณจะออกไปแบบกางปีกได้ออกไปแบบมีศักยภาพออกไปพร้อมที่จะประสบความสำเร็จตามที่คุณต้องการผมเคแมนครับเด็กช่างร้อยล้าน